สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็มีสาระดีๆมาอ่าให้พี่น้อง อีกแล้วครับ ครับ พี่น้องเชื่อบ่ว่า น้ำมัน ดินน้ำมันเนี่ยครับ เราสามารถเอามา ไอ้เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะครับเนาะ อย่างเช่นครับวันนี้ผมจะ มาแนะนำพี่น้องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ก่อนมันจะเป็นเขาจะ เอาไม้อัดนะครับ อ่ายิงแปะไว้นะครับไม้อัดเนี่ยยิงแปะไว้นี่ครับ แล้ววันนี้มันก็จะมีมีบ่สนิทครับมันจะมีร่องอยู่ครับ ผมก็เลยเอา อ่าดินน้ำมันนี่นะครับมาแปะ แปะ ส่วนข้างล่างก็มีนะครับนะครับแนะนำพี่น้องที่เช่าห้องอยู่ในกรุงเทพหรือว่า อ่าเช่าร้านร้านที่ติดกันนะครับติดกันแล้วบัดนี้เขา อ่า เขาจะเอาไม้อัดมากั้นนะครับเขาบ่ได้ก่อปูนนะครับ ครับแก้ปัญหานะครับแต่ก่อนน้ำ เนี่ยตรงนี้น้ำมันจะไหลมาตรงนี้ครับ ฝั่งนู้นเขาก็เป็นร้านค้ากันครับเป็นร้านขายข้าวแกงนะครับแต่ว่า มันจะมีน้ำไหลซึมออกมาครับพื้นมันเสมอกันเนาะเขาก็ เขาสงสัยจะตีไม้หน้าสามอะครับตีไม้หน้าสามยาวๆเลย น้ำไหลมานะครับ ผมก็เลย หาวิธีหยังน้อคิดอยู่ตั้งโดนนะครับลองเอา ดินน้ำมันมาแปะเบิ่งนะครับ ดินน้ำมันมาแปะ ครับปรากฏว่าอยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับ ครับ เนี่ย ยาวไปหมดเลยครับดินน้ำมันมาแปะ ยาวไปหมดเลยนะครับน้ำก็บ่ซึมมานะครับ โอ้ดีหลายพี่น้อง นะครับอยาก คือว่ามันมันมันดีนะครับก็อยากแนะนำพี่น้องนะครับ บ่ต้องไปเสียเงินหลายนะครับบางคนอาจจะคิดว่า ต้องไปซื้อปูนปลาสเตอร์หรืออิหยังมา ครับมาผสมซึ่งมันใช้ต้นทุน ที่สูงมากนะครับนี่ครับห้าบาทแก้ปัญหาได้ครับ นี่ครับก้อนละห้าบาทนะครับเนาะ ครับพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อนะครับ นะครับ เนี่ยครับ สนิท ครับข้างล่างก็ นะครับกันน้ำได้ดีนะครับพี่น้องครับนี่บ่มีน้ำไหลซึมมาอีกแล้วนะครับ โอ้แน่นอนอีหลีครับนี่ครับประโยชน์หลายแรงครับดินน้ำมันครับ